ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เปยยาลมุข เจ็ดร้อย ติกะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง ในอาวาสแห่งหนึ่ง ถึงวันอุโบสถมีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันสี่รูปบ้าง เกินกว่าบ้าง พวกเธอไม่รู้ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นกำลังมา กำลังเข้ามาในเสนา พวกอื่นกำลังเข้ามาภายในสีมาละถึง พวกเธอไม่รู้ว่ามีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นเข้ามาภายในสีมาแล้ว พวกเธอไม่เห็นภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่กำลังเข้ามาในสีมาแล้ว พวกเธอไม่เห็นภิกษุเจ้าถิ่นผู้อื่นที่เข้ามาภายในสีมาแล้ว พวกเธอไม่ได้ยินว่ามีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นกำลังเข้ามาภายในสีมา พวกเธอไม่ได้ยินว่ามีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นเข้ามาภายในสีมาแล้ว โดยใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ติกะ ภิกษุเจ้าถิ่นกับภิกษุเจ้าถิ่น ภิกษุอาคันตุกะกับภิกษุเจ้าถิ่น ภิกษุเจ้าถิ่นกับภิกษุอาคันตุกะ ภิกษุอาคันตุกะกับภิกษุอาคันตุกะรวม เจ็ดร้อย ติกะ โดยเปยยาลมุข อ้าว สรุป มัน มัน แล้วตกลงอาบัติไหมอาบัตินี้ ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วันอุบาสถ วันอุบาสก วัน วันอุโบสถต่างกัน ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็วันอุบาสถของภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นวันสิบสี่ค่ำของภิกษุ พวกภิกษุอาคันตุกะเป็นวันสิบห้าค่ำ ถ้าพวกเขา ถ้าพวกเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่า พวกภิกษุอาคันตุกะพึงอนุวัตตาม พวกภิกษุเจ้าถิ่น ถ้าจำนวนเท่ากัน พวกภิกษุอาคันตุกะพึงอนุวัตตามพวกภิกษุเจ้าถิ่น ถ้าพวกภิกษุอาคันตุกะมีจำนวนมากกว่า พวกภิกษุเจ้าถิ่นพึงอนุวัตตาม พวกภิกษุอาคันตุกะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง วันอุบาสถ วันอุโบสถของพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้ เป็นวันสิบห้าค่ำ ของพวก ภิกษุอาคันตุกะเป็นวันสิบสี่ค่ำ ถ้าพวกภิกษุเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุอาคันตุกะ พึงอนุวัตตามภิกษุ พวกภิกษุเจ้าถิ่น ถ้ามีจำนวนเท่ากัน พวกภิกษุอาคันตุกะพึง อนุวัต ตามพวกภิกษุเจ้าถิ่น ถ้าพวกภิกษุอาคันตุกะมีจำนวนมากกว่าภิกษุเจ้าถิ่นพึงอนุวัตตามภิกษุอาคันตุกะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง วันอุโบสถของพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้ เป็นวันหนึ่งค่ำ ของพวกภิกษุอาคันตุกะเป็นวันสิบห้าค่ำ ถ้าภิกษุเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่า พวกภิกษุเจ้าถิ่นไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องให้ความสามัคคีแก่ พวกภิกษุอาคันตุกะ พวกภิกษุอาคันตุกะ พึงไปนอกสีมาแล้วทำอุโบสถเถิดอ้าวไม่เงี้ย ถ้ามีจำนวนเท่ากัน พวกภิกษุเจ้าถิ่นไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องทำความสามัคคี นะครับพร้อมเพื่อความสามัคคีเนาะ แก่พวกภิกษุอาคันตุกะ พวกภิกษุอาคันตุกะพึงไปนอกสีมาแล้วทำอุโบสถเถิด ถ้าพวกภิกษุอาคันตุกะมีจำนวนมากกว่า พวกภิกษุเจ้าถิ่นพึงให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุอาคันตุกะ หรือพึงไปนอกสีมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายวันอุโบสถของ วันอุโบสถ ของพวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้เป็นวันสิบห้าค่ำ ของพวก ภิกษุอาคันตุกะเป็นหนึ่งค่ำ ถ้าพวกภิกษุเจ้าถิ่นมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุอาคันตุกะพึงให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุเจ้าถิ่นหรือไปนอกสีมา ถ้ามีจำนวนเท่ากัน พวกภิกษุอาคันตุกะพึงให้ความสามัคคีแก่พวกภิกษุเจ้าเจ้าถิ่น หรือพึงไปนอกสีมา ถ้าพวกภิกษุอาคันตุกะมีจำนวนมากกว่าพวกภิกษุอาคันตุกะไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องให้ความสามัคคี แก่พวกภิกษุเจ้าถิ่น พวกภิกษุเจ้าถิ่นพึงไปนอกสีมาแล้ว ทำอุโบสถเถิดอ้าว เพราะอะไรล่ะ อันนี้ไม่ทราบแล้วเนี่ย เกิดจากอะไร ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็พวกภิกษุอาคันตุกะในศาสนานี้ได้เห็นอาการเจ้าถิ่น ลักษณะเจ้าถิ่น เครื่องหมายเจ้าถิ่น สิ่งที่แสดงเจ้าถิ่นของภิกษุเจ้าถิ่น เตียง ตั่ง ฟูก หมอน ปูลาด จัดไว้เรียบร้อย น้ำฉัน น้ำใช้ แต่ง แต่งตั้งไว้เป็นระเบียบ บริเวณกวาดสะอาดสะอ้าน ครั้นแล้วมีความสงสัยว่า พวกภิกษุเจ้าถิ่นยังมี พวกภิกษุเจ้าถิ่นยังมีหรือไม่มีหนอ พวกเธอมีความสงสัย แต่ไม่เที่ยวค้นหา ครั้นแล้วขืนทำอุโบสถ ต้องอาบัติทุกกฎ อ้าว ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาแล้ว แต่ไม่พบจึงทำอุโบสถไม่ต้องอาบัติ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาแล้ว จึงทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาแล้วพบ ครั้นแล้วแยกกันทำอุโบสถ ต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหาแล้วพบ ครั้นแล้วมุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านี้จง เสื่อมสูญ ขอภิกษุเหล่านี้จงพินาศ จะประโยชน์อะไรด้วยภิกษุเหล่านั้น ดังนี้ จึงทำอุโบสถต้องอาบัติทุลใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกษุ อาคันตุกะในศาสนานี้ได้ยิน อาการเจ้าถิ่น ลักษณะเจ้าถิ่น เครื่องหมายเจ้าถิ่น สิ่งที่แสดงเจ้าถิ่น ของพวกภิกษุเจ้าถิ่น ได้ยินเสียงเท้าของภิกษุเจ้าถิ่นกำลังเดินจงกรมได้ยิน ได้ยินสาธยายเสียงไอเสียงจาม ครั้นแล้วมีความสงสัยว่าพวกภิกษุเจ้าถิ่นนี้อ้าว พวกภิกษุเจ้าถิ่นมีหรือไม่มีหนอ พวกเธอมีความสงสัยแต่ไม่ค้นหา ครั้นแล้วขืนทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาไม่พบ ครั้นแล้วจึงทำอุโบสถไม่ต้องอาบัติ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้น ครั้นค้นหาแล้วพบ ครั้นพบแล้วจึงทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วพบ ครั้นพบแล้ว จึงแยกกันทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วพบ ครั้นพบแล้ว มุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านี้จงเสื่อมสูญ ขอภิกษุเหล่านี้จงพินาศ จะประโยชน์อะไรด้วยภิกษุเหล่านั้นดังนี้ จึงทำอุโบสถต้องอาบัติทุลใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง พวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้ได้เห็นอาการอาคันตุกะ ลักษณะอาคันตุกะ เครื่องหมายอาคันตุกะ แสดง สิ่งที่แสดงอาคันตุกะของภิกษุอาคันตุกะ ได้เห็นบาตรจีวร ผ้า นิสีธนะ อันเป็นของภิกษุพวกอื่น ได้เห็นรอยน้ำล้างเท้า ครั้นแล้วมีความสงสัยว่าพวกภิกษุอาคันตุกะยังมีหรือไม่มีหนอ พวกเธอมีความสงสัยแต่ไม่ค้นหา ครั้นแล้วขืนทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วไม่พบ ครั้นแล้ว ทำอุโบสถไม่ต้องอาบัติ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วได้จึงพบ ครั้นพบแล้วจึงทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วจึงพบ ครั้นพบแล้วได้แยกกันทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วจึงพบ ครั้นพบแล้ว มุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญ ขอภิกษุเหล่านั้นจงพินาศ จะประโยชน์อะไรกับภิกษุเหล่านั้น ดังนี้จึงทำอุโบสถ ต้องอาบัติทุลใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่งภิกษุ พวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้ได้ยินอาการอาคันตุกะลักษณะอาคันตุกะเครื่องหมายอาคันตุกะลักษณะ ที่แสดงอาคันตุกะของภิกษุอาคันตุกะ ได้ยินเสียงเท้าของภิกษุอาคันตุกะกำลังเดินมา ได้ยินเสียงรองเท้ากระทบพื้น ได้ยินเสียงไอ เสียงจาม ครั้นแล้วมีความสงสัยว่าพวกอาคันตุกะยังมีหรือไม่มีหนอ พวกเธอมีความสงสัยแต่ไม่ค้นหา ครั้นแล้วขืนทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วไม่พบ ครั้นแล้วจึงทำอุโบสถไม่ต้องอาบัติ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วได้พบ ครั้นพบแล้วจึงได้ทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องไม่ต้องอาบัติ พวกเธอมีความสงสัย ได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วจึงพบ ครั้นพบแล้วแยกกันทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอมีความสงสัยได้ค้นหา ครั้นค้นหาแล้วพบ ครั้นพบแล้ว มุ่งความแตกร้าวว่าขอภิกษุเหล่านั้นจงเสื่อมสูญ ขอภิกษุเหล่านั้นจงพินาศจะประโยชน์อะไรด้วยภิกษุเหล่านั้นดังนี้ จึงทำอุโบสถต้องอาบัติทุลใจ ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าภิกษุนานาสังวาสและสมานสังวาสดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ พวกภิกษุอาคันตุกะในศาสนานี้ ได้เห็นภิกษุเจ้าถิ่นมีสังวาสต่างกัน พวกเธอกลับได้เห็น พวกเธอกลับได้มีความเห็นว่าสังวาสเสมอกัน ครั้นแล้ว ก็ไม่ไต่ถามจึงทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ พวกเธอได้ไต่ถามครั้นไต่ถามแล้วไม่รังเกียจทำอุโบสถร่วมกัน ต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอได้ไต่ถามครั้นไต่ถามแล้วไม่รังเกียจแยกกันทำอุโบสถไม่ต้องอาบัติ ไอ้พวกอย่างนี้ไม่เข้าใจแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่ง พวกภิกษุอาคันตุกะในศาสนานี้ได้เห็นภิกษุเจ้าถิ่นมีสังวาสเสมอกัน พวกเธอกลับได้ ความเห็นว่ามีสังวาสต่างกันครั้นแล้วก็ไม่ไต่ถามทำอุโบสถร่วมกันต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอได้ไต่ถามครั้นไต่ถามแล้วรังเกียจแยกกันทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอได้ไต่ถามครั้นไต่ถามแล้วรังเกียจ ทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้ได้เห็นพวกภิกษุอาคันตุกะมีสังวาสต่างกัน พวกเธอกลับได้ พวกเธอกลับได้ ความเห็นว่าพวกเธอกลับได้ความเห็นว่า มีสังวาสเสมอกันครั้นแล้วก็ไม่ไต่ถามจึงทำอุโบสถร่วมกันไม่ต้องอาบัติ พวกเธอได้ไต่ถามครั้นไต่ถามแล้วไม่รังเกียจทำอุโบสถร่วมกันต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอได้ไต่ถามครั้นไต่ถามแล้วไม่รังเกียจแยกกันทำอุโบสถ ไม่ต้องอาบัติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่ง พวกภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้ได้เห็น พวกภิกษุอาคันตุกะมีสังวาสเสมอกันพวกเธอกลับได้เห็น พวกเธอกลับได้มีความเห็นว่ามีสังวาสต่างกันครั้นแล้วก็ไม่ไต่ถามทำอุโบสถร่วมกันต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอ ได้ไต่ถามครั้นไต่ถามแล้วรังเกียจแยกกันทำอุโบสถต้องอาบัติทุกกฎ พวกเธอได้ไต่ถาม ครั้นไต่ถามแล้วรังเกียจทำอุโบสถร่วมกัน ไม่ต้องอาบัติ ข้อสองร้อย ไม่ควรไปไหนในวันอุโบสถดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถไม่พึง ไปจากอาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสที่มีภิกษุไม่ครบจำนวนเว้นแต่ไปกับสงฆ์ เว้นแต่มีอันตรายดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถ ไม่พึงจากอาวาสที่มีภิกษุ ครบจำนวนไปสู่ที่มิใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุ ไม่ครบจำนวนเว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตราย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถไม่พึงไปจากอาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุไม่ครบจำนวนเว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตราย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถ ไม่พึงจากที่ ไม่พึง ไปจากถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสที่มีภิกษุไม่ครบจำนวน ละถึง สู่ถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่ง มีภิกษุไม่ครบจำนวนเว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตรายละถึงสู่อาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุไม่ครบจำนวนเว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตราย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถไม่พึงไปจากอาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสที่มีภิกษุไม่ครบจำนวนละถึง ละถึงสู่ถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุไม่ครบจำนวนละถึง ละถึง สู่อาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุไม่ครบจำนวนเว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตราย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถไม่พึงจาก ไม่พึงไปจากอาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนซึ่งเป็น ที่อยู่ของภิกษุผู้มีสังวาสต่างกันเว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตรายดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อถึงวันอุโบสถ ไม่พึงไปจากอาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนไปสู่ถิ่น สู่ถิ่นที่ มิใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวน อันเป็นที่อยู่ของ พวกภิกษุผู้มีสังวาสต่างกันเว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตราย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถไม่พึงไปจากอาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาส ซึ่งมีภิกษุครบจำนวนอันเป็นที่อยู่ของภิกษุ ผู้มีสังวาสต่างกันเว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตราย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถ ไม่พึงจากถิ่นที่มิใช่อาวาส ซึ่งมีภิกษุครบจำนวนไปสู่อาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนละถึง ละถึงสู่อาวาสที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนละถึง ละถึงสู่อาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนอันเป็นที่อยู่ของภิกษุพวกมีสังวาสต่างกันเว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตราย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถไม่พึงไปจากอาวาส หรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนละถึง ละถึงสู่ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนละถึง ละถึงสู่อาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนอันเป็นที่อยู่ของภิกษุผู้มีสังวาสต่างกันเว้นแต่ไปกับภิกษุสงฆ์ เว้นแต่ไปกับสงฆ์เว้นแต่มีอันตรายดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถ พึงไปจากอาวาสอ้าวนี่พึงไปแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถพึงไปจากอาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนอันเป็นที่อยู่ของภิกษุที่มีสังวาสเสมอกันที่รู้ว่าเราสามารถจะไปถึงใน ในวันเดียวทีเดียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถพึงไปจากอาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนไปสู่ถิ่น สู่ถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวน ละถึงนี่นี่นี่อันเป็นที่อยู่นี่ ละถึงสู่อาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนอันเป็นที่อยู่ของภิกษุ ผู้มีสังวาสเสมอกันที่รู้ว่าสามารถจะไปถึงในวันเดียวทีเดียวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถพึงไปจากถิ่นที่ไม่ใช่อาวาส ซึ่งมีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนละถึง ละถึงสู่อาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวน อันเป็นที่อยู่ของภิกษุที่มีสังวาสเสมอกันที่รู้ว่าสามารถจะไปถึงในวันเดียวทีเดียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อถึงวันอุโบสถพึงจากพึงไปจากอาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนสู่อาวาสที่มีภิกษุครบจำนวนละถึง ละถึงสู่ถิ่น ที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวนละถึง ละถึงสู่อาวาสหรือถิ่นที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีภิกษุครบจำนวน อันมีที่อยู่ อันเป็นที่อยู่ของภิกษุผู้มีสังวาสเสมอกันที่รู้ว่าเราจะไปถึงได้ในวันเดียวทีเดียว ข้อสองร้อยหนึ่ง วัชนียบุคคลในอุโบสถดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงสวดปาฏิโมกข์ในบริษัทที่มีภิกษุณีนั่งอยู่ด้วยรูปใดสวดต้องอาบัติทุกกฏ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงสวดปาฏิโมกข์ในบริษัทที่มี สิกขมนา สิกขมานา นั่งอยู่ด้วย ที่มีสมณเณรนั่งอยู่ด้วย ที่มีสมณเณรสามเณรีนั่งอยู่ด้วย ที่มีภิกษุผู้บอกลาสิกขานั่งอยู่ด้วย ไม่พึงสวดปาฏิโมกข์ในบริษัทที่มีภิกษุผู้ต้อง อันติ อันติมะวัตถุนั่งอยู่ด้วยรูปใดสวดต้องอาบัติทุกกฏ ไม่พึงสวดปาฏิโมกข์ในบริษัทที่มีภิกษุผู้ถูกสงฆ์ ยกเสียฐานะไม่เห็นอาบัตินั่งอยู่ด้วยรูปใดสวด พึงปรับอาบัติตามธรรม ตามธรรม ละถึง ในบริษัทที่ภิกษุผู้ถูกสงฆ์ยกเสีย ฐานะไม่กระทำคืนอาบัตินั่งอยู่ด้วย ไม่พึงสวดปาฏิโมกข์ในบริษัทที่ภิกษุ ผู้ถูกสงฆ์ยกเสีย ฐานะไม่สละ คืนทิฏฐิอันลามกนั่งอยู่ด้วยผู้ใดสวด พึงปรับอาบัติตามธรรม คนน่าจะตามธรรมส่วนใหญ่ ไม่พึงสวดปาฏิโมกข์ในบริษัทที่บัณฑะนั่งอยู่ด้วยรูปใดสวดต้องอาบัติทุกกฏอ้าวอันนี้เปลี่ยนนะครับ ไม่พึงสวดปาฏิโมกข์ในบริษัท ที่คนลักเพศนั่งอยู่ด้วย ละถึงที่ภิกษุ เข้ารีดเดรัจฉีนั่งอยู่ด้วย ที่คนคล้ายสัตว์เดรัจฉานนั่งอยู่ด้วย ที่คนฆ่ามารดานั่งอยู่ด้วยที่คนฆ่าบิดานั่งอยู่ด้วยที่คนฆ่าพระอรหันต์นั่งอยู่ด้วย ที่คนประทุษร้ายภิกษุณีนั่งอยู่ด้วย ที่คน ภิกษุผู้อ้าว ทำลายสงฆ์ที่นั่งอยู่ด้วยเอ๊ะอันนี้เป็นคนอันนี้เป็นภิกษุงงกันนะนี่ ที่ผู้คน ทำร้ายพระศาสดาจนถึงห่อพระโลหิตนั่งอยู่ด้วย ไม่พึงสวดปาฏิโมกข์ในบริษัทผู้ อุภโต พยัญชนกนั่งอยู่ด้วยรูปใดสวดต้องอาบัติทุกกฏ ข้อสองร้อยสองดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่พึงทำอุโบสถด้วยการให้ปริสุทธิ ค้างคราวเว้นแต่บริษัท ยังไม่ลุกไป ข้อสองร้อยสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งไม่พึงทำอุปสมบท ในการไม่ใช่วันอุโบสถเว้นแต่วัน สังฆสามัคคี จบ อุโบสถ คันธกะจบ ภานวาระที่สามเรื่องในนี้มีสี่แปดสิบหกเรื่อง หัวข้อประจำ อ้าวนี่จบเล่มแล้วนี่ เดี๋ยวเกิด สองร้อยสี่ หัวข้อประจำคันธกะอัตตา อ้าวยังไม่จบนะครับ วับสู่นิยาคันธะอ้าว ค่อยต่ออีกเรื่องนึง เบกอน